มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แถลงข่าวและขอบคุณสื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องทองกวาวชั้นสอง สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในการแถลงข่าว พร้อมกล่าวต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกล่าวขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนง ที่ได้นำเสนอข่าวของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ทางอธิการบดีได้เปิดเผยถึงกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยที่ผ่านมา และในปีหน้าว่าจะมีอะไรบ้าง โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ร่วมให้รายละเอียด และตอบข้อซักถาม ในด้านต่างๆ ที่ทางสื่อมวลชนได้สอบถาม ถือว่าในการตอบคำถามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ทุกท่านตอบได้อย่างชัดเจน วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน